ค่ะ ตัวนี้กำลังวางไข่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะใช้ก้นของเขานะคะ เจาะลงไปที่ดินทรายนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อที่จะวางไข่ลงไปในดินนะคะ นี่ นี่กำลังวางไข่ ตัวข้างบนนี้เป็นตัวผู้นะคะ เป็นพ่อนะคะ ก็จะมาเกาะอยู่บนหลังแม่นะคะ เพื่อให้กำลังใจนะคะ นี่เห็นไหมคะ ส่วนก้นของเขาเจาะลงไปนะคะ นี่เจาะลงไปใต้ดิน ภาพอาจจะมองไม่ค่อยชัดเจน นี่กำลังปล่อยไข่ลงไปใต้ดินนะคะ นี่ปล่อยเสร็จแล้ว หลังจากปล่อยเสร็จแล้วเขาก็จะใช้เท้าของเขานะคะ เขี่ยดินกลบนะคะ ใช้เท้ากลบกลบกลบนะคะ เขี่ยดินทรายฝังกลบไข่ของเขานะคะ นี่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการขั้นตอนการวางไข่ของตั๊กแตนเรียบร้อยแล้วนะคะ